รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เก้าโมงครึ่งวันอาทิตย์แบบนี้ได้เวลาของ Dr.smith แล้วนะครับ เวลาที่ผมและคุณผู้ชมพร้อมด้วยแขกรับเชิญคนดังคนพิเศษของเราจะไปตรวจเช็คสุขภาพกันครับ ไม่แน่เหมือนกันนะครับไลฟ์สไตล์วันหยุดพักผ่อนสบายๆแบบนี้ อาจจะเป็นบ่อกเกิดและก็เป็นปัจจัยของปัญหาสุขภาพได้นะครับ อย่างแขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับเขาจะมาตรวจปัญหาเช็คสุขภาพดวงตากัน เขาคนนี้นะครับเป็นหนุ่มน้อยเสียงดี เจ้าของดีกรีแชมป์ The Voice คนแรกของประเทศไทยเลยทีเดียว ตัวจริงเสียงจริงแบบนี้ตอนนี้เพลงละครของเขากำลังดังมากๆเลยล่ะครับ และตอนนี้ผมอยู่กับแขกรับเชิญของเราในวันนี้แล้วนะครับ น้องนนท์ The Voice ครับสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ สวัสดีครับ
โอ้โห หนุ่มคนนี้นะครับ หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีกับรายการ The Voice แต่ที่สำคัญที่สุดต้องคุ้นเสียงแน่นอน
ครับ
เพราะตอนนี้โอ้โหเพลงดังมากๆ
อาครับ
ฮิตมากๆเลย เพลงประกอบละครใช่ไหมครับน้องนนท์ครับ
ใช่ครับ เพิ่งปล่อยมาสดๆร้อนๆครับเรื่องรักต้องอุ้มครับเพลงเปลี่ยนเป็นรัก
เรื่องอะไรยังไงครับเพลงอะไรครับ เปลี่ยนเป็นรักนั่นเอง
เลิกดีกว่าก็เลิกซะดีกว่า ที่ได้คบมาแบบเพื่อนก็น่าจะพอ เห็นเห็นกันอยู่ รู้ว่าเธอเองก็รอ ใช่หรือเปล่า เปลี่ยนเป็นรักกันได้ไหมเธอ เปลี่ยนให้ฉันเป็นแฟนเธอได้หรือเปล่า ไม่อยากเดินเงาเงา มีเธอแล้วมันอุ่นหัวใจ
สุดยอดทีเดียวนะครับ
<chuckles>
และยังมีผลงานเพลงที่เตรียมปล่อยออกมาอีกใช่ไหมครับที่เป็นเพลงของตัวเองด้วย
อาใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ เร็ว ๆ นี้ครับ ตอนนี้ก็เริ่มแบบวางพรอเจกต์กันแล้ว
พอจะแง้มๆได้ไหมครับว่ามันเป็นแนวไหน
แนวไหนยังไง
ยังไงอะไรเงี้ย
ก็จริง ๆ ต้องบอกว่ามันก็ ก็แน่นอนว่า คือคุณภาพมันก็ต้อง ต้องอัปเกรดขึ้นตามพัฒนาการของเราเป็นธรรมดาครับ
นี่นะครับ
อาพัฒนาการทั้งเสียงร้องและหน้าตา คือหน้าที่ของผมครับ
ดีมากจริงๆนะครับเข้าวงการไม่ทันไรเขาก็พุ่งทะยานขนาดนี้แล้ว
<laughs> ครับผมครับผม
<laughs> เออเยี่ยมไปเลย เห็นเป็นหนุ่มหนักมากแบบสุภาพอบอุ่นนะร้องเพลงหวานซึ้งเพราะขนาดนี้
อาๆ ครับ
ตัวจริงๆเนี่ยนะครับโอ้โหวีรกรรมแสบไม่เบาเลยทีเดียว เห็นบอกเป็นคนหนึ่งเลยที่เล่นทั้งกีฬาแบบ
ครับ
extreme สารพัดเลยครับไปเล่นอะไรมาบ้างครับน้องนนท์ครับ
ใช่ครับ เคยเล่นสเกตบอร์ดนะครับ Black Hawk ก็เคย เคยลอง
Black Hawk นี่คืออะไรครับ
Black Hawk คือขาเหมือนขาจิงโจ้อะครับ ขาเป็นเหล็กขึ้นมายื่น
ครับ
แล้วเราเขา jump เล่นท่ากัน
อ๋อ เดี๋ยว
กระโดดฉีกคงฉีกขา
อันนี้คือเขาเล่นกันทั่วไปเหรอ <chuckles> ครับ
คือบ้างครับ แต่ในไทยยัง ยัง ยัง ยังไม่ได้นิยมแบบเยอะมากขนาดนั้น ก็เป็นกลุ่ม
ครับ
ๆ กันตอนนั้นก็จะอยู่กับเพื่อนที่ภูเก็ตด้วยครับ
เหรอ ครับ
ก็เล่นกัน เล่นอยู่ได้
เล่นเลยเหรอครับได้กระโดดได้
สักพักหนึ่ง เอ่อ ออ Ollie อะไรได้ครับ เริ่มขึ้นอะไรได้แต่ว่าก็ล้มก่อน
อื้อฮื อ
ล้มแล้วก็ก็มีแผลฉกรรจ์เหมือนกัน
อืม
แล้วกลายเป็นว่า
โอ้โฮ ครับ
หมอก็บอกว่าหยุดเถอะสงสารตัวเอง
หยุดเถอะแล้วหยุดไหมครับ
ก็ต้องหยุดแหละครับ หมอบอกไม่งั้นก็เลือกเอาว่าจะสุขตอนนี้หรือว่าไป
หยุดแล้วนะ
ไปทุกข์ตอนแก่ยาวๆเลยอะไรอย่างงี้ไหม
เห็นว่านอกเหนือจากอาการบาดเจ็บอะไรเหล่านี้แล้วนะครับ
ครับ
น้องนนท์ยังมีอีกปัญหาหนึ่งนะครับที่วันนี้ตั้งใจมาถามพี่โอ๊คเลยในรายการ Dr.smith คือเรื่องเกี่ยวกับสายตาเหรอครับ
ครับ อา ครับ ครับ
มันเป็นยังไงบ้างครับสายตาของน้องเนี่ยครับ
มากๆคือพอหลังจากที่เราไม่ได้ ที่เราไม่ได้เล่นกีฬาชนิดเนี้ยครับ เราก็จะไปนั่งเฉยๆ
อืม ครับ
ผมเป็นคนที่นั่งเฉยๆไม่ได้ต้องหาอะไรทำ สุดท้ายไปพบกับสิ่งหนึ่งครับ
อืม
เขาเรียกว่าเกม
เขาเรียกว่าเกม
อ๋อ เหรอ
ใช่
แหม ตอนนี้เขาฮิตเกมอะไรกันครับ
ผม เอ่อ ตอนนี้เหรอครับ ตอนนี้ผมเล่น Xbox อยู่ครับ โอ้เล่นไปเยอะเหมือนกัน
ครับ อืม
แล้วก็ <chuckles> ช่วง แต่ว่าช่วงนั้นจะเป็นช่วงยุคของคอมพิวเตอร์เข้ามาใหม่ ๆ ครับ
อา
แล้วก็เริ่มมีเกมออนไลน์
อ๋อ
เกมออนไลน์เนี่ยลำพังกลายเป็นเราเป็นเด็กที่เล่นเกมหนักมากตอนเด็กๆ
อืม
เล่นจนไม่นอนกำเดาไหลครับ
ส่งผลคือ
กำเดาไหลเส้นเลือดฝอยแตก
โอ้โฮ
พักผ่อนไม่พอ
นี่หนักมากเลยนะครับ
เล่นข้ามคืนเลยครับเล่น
เล่นข้ามคืนแบบนี้
ข้ามคืนไปเลย
มีปัญหาเรื่องสายตาหรือเปล่าต้องถามเลย
สายตาสั้นตั้งแต่ คือผมว่ามันอาจจะสั้นก่อน ก่อนหน้า ปสาม อีก แต่เราเพิ่งมาตรวจ คือโรงเรียนพาไปตรวจครับ
อืม
ปสาม ได้ใส่แว่นแล้ว
อ๋อ
เรียกว่าล้ำสุดในห้องนั้นแล้ว
เพื่อนก็ต้องเรียกเด็กแว่นแหละ
ใช่ เรียกตัวสูง
<chuckles>
ๆ แล้วนะเพื่อนกลัว
เออ
พอใส่แว่นปั๊บเพื่อนไม่กลัวเลยครับ
ครับ <chuckles>
ใช่
แล้วมี มีผลไหมครับจากเกมเนี่ยทำให้ปัญหาสายตาเรามากขึ้นหรือไงหรือเปล่า
อืม มากด้วยครับคือ
อืม
คือพอระหว่างที่เราไปทำ ไปทำสายตาเนี่ย ไป ไปตรวจเนี่ย
อืม
คุณหมอก็บอก บอกว่า เออ เนี่ยเล่นเกมมันยิ่งทำให้แย่อยู่แล้วเพราะว่าเราเพราะเราไม่ได้เล่นแบบนิดเดียวอะ
อื ม
เราเล่นแล้วเราสู้ตาย
ครับ
ใช่ เราเล่นแล้วเราสู้กี่
<chuckles> มุ่งมั่นมาก
กี่โมงเราก็สู้ใช่
นะครับ อืมโอ้โฮ แบบนี้นี่เองก็เลยมีปัญหามาในที่สุดนะครับ
แน่นอนครับสั้นเลย
เห็นว่าไม่ใช่แค่สายตาสั้นอย่างเดียว
ครับ
ถึงขั้นแบบมองเห็นภาพเนี่ย
ภาพซ้อน
ผิดปกติไปเลย
อา ครับเห็นเป็นเป็นภาพซ้อน
นะครับ โอ้โฮ
เวลาถอดแว่นก็จะเห็นแบบไขว้ ๆ กันภาพ
อันนี้สำคัญมากเลยนะน้องนนท์นะเพราะว่าเรื่องปัญหาภาพซ้อนเนี่ยนะครับ
มีปัญหามาก อืมครับ
มันแบ่งแยกออกเป็นหลายสาเหตุด้วยกันนะครับแล้วก็มีสาเหตุที่รุนแรงอยู่ด้วยนะครับ
อืมครับ
แต่โดยหลักการแล้วเนี่ยเราแบ่งภาพซ้อนออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับก็คือภาพซ้อนที่เกิดจากการทำงานของดวงตาสองตาไม่ประสานกันนะครับ
อืมครับ
อันนี้ก็จะเจอได้มากนะครับ
อาครับ
กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือภาพซ้อนที่เกิดขึ้นแม้แต่ว่าเราใช้ตาข้างเดียว อืม ซึ่งสาเหตุมันจะแตกต่างกันครับ
ข้างเดียว ครับ แล้วก็นอกจากอาการของที่เราเห็นภาพซ้อน ใช่ไหม แล้วผมก็ยัง ยังมีเรื่องของสีด้วยครับ อย่าง
อ๋อเหรอ
ใช่ อย่างตอนเด็ก ๆเคย
ครับ
เคยมองเป็น เป็นเสื้อหมู่ เสื้อหมู่ลูก ลูกเสือเพื่อนน่ะครับ ก็จะมีสีดำ
ครับ
สีเทา สีน้ำตาล
อา ครับ
แต่เรามองเห็นเป็นสีเทาหมดเลยพอถอดแว่น
เอ๊ะ เหรอ
คือใช่ คือเหมือนแยก แยกไม่ได้เลยครับ
อันนี้เดี๋ยวต้องแยกดูแล้วล่ะว่าเราแยกสีไม่ได้
อืม
หรือว่าตาเราเนี่ยมองเห็นไม่คมชัดมันเลยปนกันไปหมด
อา อาใช่ใช่ครับ
นะครับวันนี้พี่โอ๊คมีตัวช่วยครับอ่าอันนี้ง่ายๆพี่โอ๊คทำได้โดยไม่ต้องอาศัยคุณหมอจักษุแพทย์ก่อนเอาคร่าวๆก่อนเลย
อา อา อ๋อนี่คร่าวๆ
นะครับ
อ๋อ มีอุป
นี่เลยครับน้องนนท์ครับ
อ๋อ โอ้ ของเล่น
นี่ไม่ใช่ yearbook หรือสมุด friendship ของพี่โอ๊คนะครับแต่ว่ามันคือ Ishihara Test นะครับ
เออ <chuckles>
ปกติแล้วการ test เนี่ยจะเป็นการ test ว่าเรามีภาวะของการตาบอดสีเกิดขึ้นหรือเปล่า
อ๋อ
ง่ายๆเลย ใครที่เคยตรวจสุขภาพนะครับ หรือว่าตรวจสุขภาพดวงตาเนี่ย
ครับ
คุณหมอก็จะให้ทำแบบนี้อ่ารูปแรกเลยครับนนท์ครับ
อารูปแรกเนี่ย
เห็นอะไรไหมครับ
เห็นครับ เป็น ก็สีจะแยกกันแล้วตัวเลขกับพื้นหลัง
อ่าตัวเลขอะไรครับ
นี่เป็น สิบสอง ครับ
สิบสอง นะครับ
ครับผม
อันนี้เป็นแปดครับผมแปดนะครับ นี่เป็นหกครับผมหกนะครับ อันนี้เป็นยี่สิบครับผมห้า
แน่ป่ะครับ
ยี่สิบเก้าครับ อันนี้ล่ะห้าสิบเจ็ดครับสิบห้าครับครับเจ็ดสิบสี่ครับ
นี่ครับ
โอเคเรียบร้อยอ่ะ
ง่าย
ถือว่าพอผ่าน
พอผ่าน
นะครับ อันเนี้ย test เนี้ยเป็นการ test คร่าวๆนะครับของตาบอดสีประเภทเขียวแดงนั่นเองแต่ไงปัญหาดวงตาเนี่ยนะครับปล่อยปละละเลยไม่ได้แน่นอน
อืม ครับ
มีปัญหาภาพซ้อนมีปัญหาตาสั้นขนาดนี้นะครับ
ใช่
ต้องไปตรวจกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญแล้วล่ะนะครับ
สำคัญ ครับ
เพราะฉะนั้นในช่วงหน้านะครับ เดี๋ยวพี่โอ๊ตจะพาน้องนนท์นะไปพบกับจักษุแพทย์เลย
ครับ
ท่านอาจารย์รอพบกับทุกท่านอยู่แล้วนะครับ ในช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ